นาคาคอฟฟี่นะคะ แม่แอลเนี่ยเช้าขึ้นมาขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องนาคาคอฟฟี่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ กาแฟเนี้ย คุมหิวอิ่มนาน เช้าขึ้นมาทานซองหนึ่งแล้วอีกสักระยะหนึ่งก็ทานอีกซองหนึ่งนะคะ โอ้ยอิ่มไปถึงบ่าย บอกว่าจุกจิกไม่กินเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือน้ำตาลเขาก็เป็นหญ้าหวาน ครีมเทียมเขาก็ไม่ใช้นะคะ เขาใช้ผงน้ำมันมะพร้าวแทน และที่สำคัญที่สุด โอ้โห เป็นไฟเบอร์ของข้าวโพดค่ะ คนที่ถ่ายยากก็จะถ่ายง่ายขึ้น ถ้าใครเอาไปทานแล้วไม่ถ่ายบอกแม่แอลเลยนะคะ ยินดีคืนให้เลยค่ะ คืนให้เท่าตัวด้วยซ้ำจะบอกให้ และกลิ่นนี้บอกได้เลย เอสเปรสโซ่นะคะ ลองทานดู ชื่นใจจริงๆค่ะ แม่แอลเนี่ยไม่กี่เดือนเองนะคะ เดี๋ยวดูรูปร่างนะคะ ลดลงไปเยอะเลยค่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ เอวเป็นเอว เมื่อก่อนนี่ไม่ได้เล็กแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะ หาทานกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นดีที่สุดเลยค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง ซองละสิบห้า สองซองสามสิบ สองร้อยเก้าสิบบาท สองแถมสอง ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็จะมีถูกกว่านี้ไปอีกไปเรื่อยๆ ติดต่อมาที่แม่แอลนะคะ แม่แอลรับรองใครไม่ถ่าย คืนเงินให้ทันทีค่ะ